สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับอาจารย์แขกร้านศรัทธาพรหมญาณพยากรณ์กันนะคะ วันนี้เราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของคนที่เกิดวันจันทร์ ประจำเดือนกุมภาตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะคะสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะคะ เหมือนเดิมท้ายคลิปนะคะ เราจะมีคำแนะนำในการเสริมดวงชะตากันนะคะ ว่าแล้วเราไม่รอช้าเรามาจับเปิดดวงกันเลยว่าคนเกิดวันจันทร์ในเดือนกุมภานี้นะคะ จะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างในชีวิต อันนี้มันจะเป็นภาพรวมเนาะ มันจะเป็นภาพรวมกลุ่มก้อนใหญ่ มันไม่ได้เจาะจงว่าดวงเราอันนี้มันจะต้องเป็นแบบนี้ทุกเรื่องราวนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะจับกันนะคะ เอาละ มา ตื่นเต้นเลย คนเกิดวันจันทร์ เดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง สักครู่นะคะ คนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์ไม่พูดเรื่องนี้ไม่ได้เนาะ สิ่งเดือนนี้ทั้งเดือนสิ่งที่เราจะต้องเจอคือบ่วงรัก ในที่นี้คือหนึ่งในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของคนรักด้วยนะคะ เดือนนี้ทั้งเดือนมันจะเป็นเดือนที่เหมือนเราต้องนั่งทำเองคิดเองกังวลเองหาทางออกเอง กังวลเกี่ยวกับเรื่องครอบครัว เรื่องความรักเรื่องคนรัก หรือแม้แต่ถ้าใครมีลูกก็กังวลเกี่ยวกับเรื่องของบุตรบริวาร มันจะเป็นอารมณ์เหมือนทิ้งใครไม่ได้แล้วต้องแก้ปัญหาเองคนเดียว ข้อดีของตัวเราคือเราเป็นคน support คนในบ้านคนในครอบครัวต่างๆ อันนี้จะเป็นบุญหนุนนำส่งผลให้เราเหมือนกัน แต่ในขณะเดียวกันในเดือนนี้เราอาจจะมีโอกาสดีๆเข้ามา แต่ทำให้เราอะค่ะหยิบยื่นโอกาสนั้นหรือตอบรับข้อสนองนั้นไม่ได้ เพราะว่ามันยังมีบ่วงบางอย่างที่เรายังต้องดูแล มันเลยทำให้เราจะต้อง เลือกคนรักหรือคนในครอบครัวมากกว่าความสำเร็จบางสิ่งบางอย่างที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้เนาะ ในเรื่องของการเงินตกนางสีดา เดือนนี้การเงินไม่ว่าจะทำอะไรลงทุนอะไร หรือยังไงก็แล้วแต่ให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปคิดวิเคราะห์แยกแยะก่อน หรืออยู่นิ่งๆให้พ้นเดือนนี้ไปก่อนแล้วค่อยไปเริ่มต้นใหม่เอาเดือนมีนาจะดีกว่า แต่ถ้าจะรอว่าถามว่ามีคนคอย support ช่วยเหลือเรื่องการเงินไหมก็จะบอกว่าประมาณกลางเดือนหลังวันที่ 10 11 ไปแล้ว อาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน หรืออาจจะมีคนเข้ามา ชักชวนเราไปทำโปรเจกต์หรือทำอะไรบางอย่างถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีส่วนในเรื่องของความรักอันนี้ไม่พูดไม่ได้เพราะว่าเดือนนี้เด่นมากเรื่องของความรักของคนเกิดวันจันทร์ระวังมีปัญหามีปากเสียงกันระวังทะเลาะกันเรื่องของคนอื่นหรือเอาเรื่องของบุคคลอื่นมาทะเลาะกันเองกับคนในครอบครัวอันนี้พูดรวมไปถึงคุณพ่อคุณแม่ด้วยแล้วก็รวมไปถึงคู่รักด้วยนะคะระวังมีปัญหาเขาเรียกว่ายังไงอยากจะช่วยเหลือคนอื่นกลายเป็นว่าเอาเรื่องคนอื่นน่ะมาทุกข์เองแล้วที่สำคัญถ้ากับคนรักเนาะห้ามเขาเรียกว่ายังไงอะ ถ้ายังไม่ชัดเจนว่าเขามีมือที่สามอย่าไปชวนทะเลาะไม่งั้นมันจะเป็นปัญหาเรื่องราวใหญ่โตแต่ในขณะเดียวกันก็จะบอกว่าก็ต้องระวังเรื่องของมือที่3ด้วยเดือนนี้ในเรื่องของการเจรจาคนเกิดวันจันทร์ระวังเรื่องของคำพูดส่วนในเรื่องของการงานต้องระวังเอกสารหรือฝากงานกับใครไม่ได้เลยเดือนนี้ต้องทำเองลุยเองถึงจะสำเร็จนะคะเขาเรียกว่า ต้องยืนด้วยขาตัวเองเนาะส่วนในเรื่องของเอกสารหรือการกู้ต้องบอกว่าเดือนนี้ถ้าคิดจะกู้หรือจะทำอะไรก็แล้วแต่ เลื่อนไปก่อนดีกว่าเลื่อนไปให้อยู่ประมาณใกล้ๆสิ้นเดือนแล้วไปค่อยไปทำเอกสารการกู้อย่างเงี้ยจะดีกว่าจะประสบความสำเร็จมากกว่าส่วนในเรื่องของสุขภาพระวังระบบขับถ่ายระวังไมเกรนนะคะแล้วก็ระวังในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรนะ อารมณ์ของเราหรือความดันของเรานั่นเองเดือนนี้ถ้าจะเสริมดวงชะตาถ้าจะไหว้นะคะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรเนาะควรขอพรกับองค์พญานาคนะคะถ้ามาในเรื่องของการเสริมบุญควรจะเสริมบุญ เกี่ยวกับ แบบนึงนะเกี่ยวกับการ เขาเรียกว่าไงไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะเป็นการต่อดวงชะตาของเราเสริมดวงชะตาของเราให้ดีขึ้นเดือนนี้เหนื่อยหน่อยอดทนอีกนิดหลังปลายเดือนไปจะเริ่มดีนะคะเดือนนี้สู้ๆนะอาจจะต้องคิดเองทำเองลุยเองเนาะถึงจะสำเร็จเนาะจบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ